ตอนนี้มีประเด็นข่าวที่คนวัยทำงานอย่างเราที่ในอนาคตอาจจะต้องเกษียณและคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมจะต้องรู้นะครับ นั่นก็คือการที่กองทุนประกันสังคมเขาจะปรับพอร์ตการลงทุนในต่างประเทศให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการหวังผลตอบแทนที่มากกว่าเดิมโดยรายละเอียดของเรื่องนี้ก็คือมาจากสำนักข่าวรอยเตอร์ครับเขารายงานว่ากองทุนประกันสังคมของไทยเตรียมจัดสรรงบประมาณราว 3.8 แสนล้านบาทไปลงทุนสินทรัพย์ในต่างประเทศเพื่อหวังผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าผลตอบแทนการลงทุนในประเทศอยู่ในระดับต่ำแค่เพียง 3% ต่อเนื่องมามากกว่า 10 ปีแล้วนะครับซึ่งเป็นเพราะปัจจัยด้านสังคมผู้สูงวัยและการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศที่ช้าลงที่เราต้องทำแบบนี้นะครับก็เพื่อให้ในอนาคตนั้นจะได้จ่ายเงินให้กับคนวัยเกษียณที่จะเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องและเพียงพอครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่ากองทุนประกันสังคมเป็นหนึ่งในกองทุนที่มีมูลค่ามากที่สุดในไทย และมีวัตถุประสงค์สำหรับการนำผลตอบแทนไปช่วยเหลือด้านระบบสุขภาพและการว่างงานสำหรับประชากร 25 ล้านรายที่อยู่ในระบบประกันสังคมแต่ด้วยผลตอบแทนที่ได้มานั้นต่ำกว่าเป้าหมายของกองทุน จึงทำให้กองทุนนั้นต้องปรับนโยบายการลงทุนใหม่จากเดิมที่จะลงทุนในประเทศไทยปรับเปลี่ยนไปลงทุนต่างประเทศให้เพิ่มมากขึ้นโดยกรรมการการลงทุนของกองทุนประกันสังคมเขาบอกว่าการเน้นลงทุนในประเทศของกองทุนประกันสังคมที่ให้ผลตอบแทนน้อยและประเมินกันว่ามีความเสี่ยงต่ำนั้นถือว่าเป็นนโยบายการลงทุนที่ไม่ยั่งยืนอีกต่อไปแล้วนะครับเขาบอกว่าการกระจุกตัวอยู่ในสินทรัพย์เฉพาะในไทยนั้นขณะนี้อาจจะดูเหมือนปลอดภัยในระยะสั้นนะครับแต่เขามองว่ามันอาจจะทำลายโอกาสในการเติบโตของพอร์ตการลงทุนในระยะยาว และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเมื่อดูข้อมูลจากรัฐบาลไทยแล้วพบว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังกลายเป็นสังคมผู้สูงวัยมากขึ้นเรื่อยๆโดยกรอบนโยบายการลงทุนใหม่นั้นนะครับ เขาจะเริ่มตั้งแต่ในปี 2568 เป็นต้นไปนะครับซึ่งเขาจะลดน้ำหนักการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำจาก 70% เหลือ 60% และจะเพิ่มน้ำหนักในสินทรัพย์ที่เสี่ยง มากขึ้นจาก 30% ขึ้นไปแต่ 40% ภายในระยะเวลา 2 ปีครับ และในขณะเดียวกันนะครับน้ำหนักการลงทุนในประเทศเมื่อเทียบกับต่างประเทศเขาจะปรับสัดส่วนให้เป็น 50% ต่อ 50% ภายในช่วงกลางปี 2570 ด้วยครับ ทั้งนี้นะครับในสินทรัพย์เสี่ยงสัดส่วน 15% หรือประมาณ 3.8 แสนล้านบาทนั้นนะครับ เขาจะจัดสรรไปลงทุนในสินทรัพย์แบบปิดในต่างประเทศเช่น private equity private credit และ hedge fund ก็เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายคือการทำให้พอร์ตการลงทุนมีความเป็นสากล ที่กระจายการลงทุนไปในต่างประเทศให้มากขึ้นเพื่อให้ได้ผลตอบแทนในระยะยาวที่สูงขึ้นนั่นเองครับ โดยข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญรายงานว่าผลตอบแทนของกองทุนบำนาญทั่วโลกพบว่าให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 7.7% ต่อปีภายในระยะเวลา 5 ปี ซึ่งมีสัดส่วนการลงทุนหุ้นต่างประเทศ 60% และพันธบัตรต่างประเทศ 40% ในจุดนี้นะครับหากมองย้อนกลับมาของผลตอบแทนของกองทุนประกันสังคมของไทย กลับทำผลงานได้เพียง 2.7% ต่อปีภายในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา โดยที่ปรึกษาของ TDRI เกี่ยวกับกองทุนประกันสังคมเขาบอกว่า คนไทยวัยเกษียณราว 700,000 คนที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงเงินก้อนนี้ และกำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีถัดไปนั้น ซึ่งมีโอกาสจะทำให้กองทุนดังกล่าวขาดเงินภายในปี 2588 ดังนั้นครับการทำผลตอบแทนให้ได้ในระดับสูง และมีธรรมาภิบาลที่ดีในระยะยาว จะเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันได้ว่ากองทุนนี้จะสามารถมีเงินได้อย่างเพียงพอต่อผู้มีสิทธิ์ สรุปแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการที่กองทุนประกันสังคมจะปรับแผนการลงทุนใหม่ในครั้งนี้